ตลาดซื้อขายนักเตะต้องคนคอบอลเท่านั้น
คลิปนี้มีผู้สนับสนุนนะครับอยู่ที่ First Comment สามารถเลื่อนลงไปกดลิงก์แล้วก็ทักทายเข้าไปพูดคุยกันก่อนได้เชื่อว่ามีสิ่งที่คุณสนใจอยู่เพียบ ชูเสื้อแล้วครับซัมเมอร์สองพันยี่สิบ ชูเสื้อแล้วครับเสริมแนวรับเซาแธมป์ตันปิดดีลซิลซาลิซูร่วมก๊วน นักบุญเซาแธมป์ตันเสริมทัพอย่างต่อเนื่องนะครับโดยล่าสุดปิดดีลกระชากตัวโมฮัมเหม็ดซาลิซูประกันหลังร่างยักษ์มาจากเรือบายาโดลิดเรียบร้อยด้านกุนซือราฟฮาเซนฮึตเทิลชี้นี่เป็นการสัญญาครั้งสำคัญของสโมสรแหละครับเซาแธมป์ตันทีมดังแห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษประกาศคว้าตัวโมฮัมเหม็ดซาลิซูเซนเตอร์แบ็กร่างยักษ์ชาวกาน่ามาจากเรือบายาโดลิดสโมสรในศึกลูกหนังเวทีลาลิก้าสเปนอย่างเป็นทางการนะครับโดยสัญญาร่วมงานกันยาวสี่ฤดูกาล สำหรับค่าตัวของประกันหลังวัย ยี่สิบเอ็ด ปีอยู่ที่ สิบจุดเก้า ล้านปอนด์นะครับหรือประมาณ สี่ร้อยสี่สิบหกจุดเก้า ล้านบาทโดยที่ซาลิซูถือเป็นการเสริมทัพอย่างต่อเนื่องของนักบุญในช่วงซัมเมอร์นี้แหละครับหลังจากที่พวกเขาเพิ่งปิดดีลคว้าตัวคายวอลเกอร์ปีเตอร์สแบ็คขวาเลือดผู้ดีมาจากท็อตแนมฮอตสเปอร์ด้วยค่าตัว สิบสอง ล้านปอนด์หรือประมาณ สี่ร้อยเก้าสิบสอง ล้านบาทนะครับด้านราฟฮาเซนเทอร์ผู้จัดการทีมชาวเยอรมันมั่นใจว่าซาลิซูจะไปได้สวยกับนักบุญซาแธมป์ตันแน่นอนนะครับและสำหรับฤดูกาล สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมาซาลิซูลงเล่นให้กับบายาโดลิดไปแล้วรวมทุกรายการ สามสิบสอง นัดทำไปหนึ่งประตูนะครับ ชูสละครับคอนเฟิร์มแฟร์ทองเก้นซบเบนฟิก้าสามปี ยานแฟร์ทองเก้นอดีตประกันหลังท็อตแนมฮอตสเปอร์เลือกย้ายไปค้าแข้งในลีกฝอยทองนะครับโดยล่าสุดสัญญาซบเบนฟิก้าเป็นเวลาสามปีพร้อมกับเปิดเผยเบอร์เสื้ออย่างเป็นทางการแล้วล่ะครับเบนฟิก้าสโมสรยักษ์ใหญ่ในศึกพรีเมียร์ลีกาโปรตุเกสประกาศการคว้าตัวยานแฟร์ทองเก้นประกันหลังประสบการณ์สูงทีมชาติเบลเยียมมาร่วมทัพอย่างเป็นทางการแล้วนะครับโดยสัญญาร่วมงานกันเป็นเวลาสามฤดูกาลสำหรับแฟร์ทองเก้นเก็บข้าวของย้ายมายังถิ่นเอสตาดิโอดาลุสแบบไร้ค่าตัวหลังจากที่หมดสัญญากับท็อตแนมฮอตสเปอร์สโมสรที่เจ้าตัวรับใช้มานานถึงแปดฤดูกาลนะครับโดยลงเล่นไปทั้งสิ้นสามร้อยสิบห้านัดทำไปสิบสองประตูแหละครับทางนี้แฟร์ทองเก้นจะได้สวมใส่เสื้อเหยี่ยวลิสบอนหมายเลขห้านะครับ ชูสนะครับทางการอาร์เซนอลคว้าตัววิลเลียนพร้อมเปิดเบอร์เสื้อ วิลเลียนอดีตปีกตัวเก่งของเชลซีย้ายซบอาร์เซนอลอย่างเป็นทางการแล้วนะครับโดยสัญญากันเป็นเวลาสามปีแล้วก็จะได้สวมใส่เสื้อหมายเลขสิบสองแหละครับอาร์เซนอลประกาศยืนยันการคว้าตัววิลเลียนปีกประสบการณ์สูงชาวบราซิเลียนเข้าสู่ถิ่นเอมิเรตสเตเดียมแบบไม่มีค่าตัวอย่างเป็นทางการแล้วนะครับหลังจากนักเตะเพิ่งหมดสัญญากับเชลซีทีมคู่ปรับร่วมกรุงลอนดอนแหละครับโดยดาวเตะวัยสามสิบสองปีสัญญากับปืนใหญ่เป็นเวลาสามฤดูกาลและจะได้สวมใส่เสื้อหมายเลขสิบสองนะครับพร้อมกับรับค่าเหนื่อยสัปดาห์ละ หนึ่งแสน ปอนด์หรือประมาณสี่ล้านบาทอย่างไรก็ตามถ้ารวมเงื่อนไขต่างๆบวกโบนัสอื่นๆแล้วอาจจะพุ่งไปสูงถึงสัปดาห์ละ สองแสนสองหมื่น ปอนด์หรือประมาณ แปดจุดแปด ล้านบาทเลยทีเดียวแหละครับทั้งนี้วิลเลียนย้ายจากอันจิมาคัชคาร่ามาอยู่กับเชลซีตั้งแต่ปี สองพันสิบสาม ลงเล่นไปทั้งสิ้น สามร้อยสามสิบเก้า นัดทำไป หกสิบสาม ประตูและก็ได้แชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษสองสมัยในซีซั่น สองพันสิบสี่ สองพันสิบห้า และก็ สองพันสิบ หก สองพันสิบเจ็ด นะครับขณะที่ฤดูกาล สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบ ก็ยังโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมโดยลงเล่นไปแล้วรวมทุกรายการ สี่สิบเจ็ด นัดและก็ทำได้ถึง สิบเอ็ด ประตูด้วยแหละครับหากทุกท่านชอบคลิปนี้อย่าลืมกด subscribe กดไลค์และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยครับ